เล่นมุกซ้ำนี่ไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> เอาแล้วนะผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้กลับมาอยู่กับช่องเดิมกันอีกแล้วนะผมก็คือ SKTER TV ครับผมวันนี้นะผมเมื่อวานเราเป็นคลิปสรุปซึ่งวันนี้มันก็ต้องเป็นคลิปรีวิวตัวละครนะครับผมโอเคซึ่งการรีวิวตัวละครนั้นแน่นอนนะฮะอย่างที่ผมเคยทำไป รอบหนึ่งใช่ป่าวะ รีวิวเดียโบร ผมก็จะไม่ใส่ตัว assist ไปนะครับผมจะใส่เป็นตัวเดียวโดดๆพร้อมกับ stat ที่ เหลืออันน้อยนิด <laughs> นะครับผมก็จะไม่ขึ้น stat ให้ดูแล้วกันเนาะเพราะว่า ขึ้นให้ดูทำไมก็ไม่รู้ <laughs> โอเคขี้เกียจตัดได้แหละนะก็นะครับผมเราไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเนาะ <laughs> อ่ะการรีวิวตัวผมรายละเอียดเพิ่มแล้วกันก็คือผมจะรีวิวแค่ในโหมดด่านนะครับผมจะไม่เอาลง raid หรือว่า speed raid หรือ boss rush นะครับผมเพราะว่า มันวัดอะไรไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่เนาะก็เลยลงด่านดีกว่าเพราะว่าคนส่วนใหญ่ถ้าซื้อตัวพวกนี้ไปก็น่าจะเอาไปลงด่านนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะพาไปที่การ test ตัวละครก่อนเนาะก็จะสอนเรื่อง combo แล้วก็แต่ละ skill นะครับผม โอเค ไปเลยครับผม warp สิ warp warp เรา warp มาแล้วนะครับผมโอเคเราก็จะเริ่มที่ตัวของลูฟี่ร่างนิกะก่อนเลยนะครับผมโอเคเราเริ่มเลยดีกว่านะ skill หนึ่งนะครับผมก็จะเป็นการกระโดดแล้วก็ปาสายฟ้านะครับผมอารมณ์ก็ประมาณนี้นะครับ แล้ว skill ที่1นะครับผมมีความสามารถ passive ก็คือมีโอกาส 25% ที่จะไม่ติด cooldown นะครับผมก็สำหรับใครที่ทำบุญมาเยอะนะก็แบบว่าโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะรัวๆเลยนะครับผมก็มีโอกาส 25% ที่จะไม่มี cooldown นะครับผมแต่จริงๆ cooldown ไม่ก็ไหวแล้วและ damage ก็แรงนะแรงเลยใช้คำว่าแรงได้เลยนะครับผมโอเคต่อไปนะผม skill 2ครับผม skill 2เนี่ย ก่อนเราจะพูดเนี่ยผมบอกแล้วว่าอัปเดตเนี่ยเป็นอัปเดตที่แบบว่าเหมือนอีกก้าวหนึ่งของ Dimension เลยนะผมเพราะว่านี่จะเป็น2ตัวละครแรกที่ในคลิปนี้ที่จะรีวิวก็คือเป็น2ตัวแรกที่มี Animation Skill นะครับผมอย่างนี้ ฮันนะ ซับขึ้นไอคลิปหายเอาใหม่นะครับผมจะเปิดแบบ no cooldown เลยแล้วกันเนาะโอเค skill ก็จะเป็นการเสกร่างตัวละครใหญ่มานะครับผมแล้วก็กระทืบพื้นไป นี่ damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากเลยนะครับผม โคตรเท่นะครับผม skill 3นะครับผมก็จะเป็นการเสก หมัดยักษ์ออกมาอย่างนี้นะครับผมเราสามารถต่อยได้นะครับใช้คลิกซ้ายในการต่อยนะฮะซึ่งหมัดนี้มีความสามารถหนึ่งคือตีไกลขึ้นและ damage การตีจะเพิ่มเป็นคูณ2นะครับผม ก็ปุ๊บอย่างแรกคือตีไกลอย่าง2ก็คือตอนที่เราคลิก1ครั้งเนี่ย damage จะคูณ2ไปจาก damage แบบว่าไม่ได้กด skill เนาะแบบเฉพาะหมัดนะเฉพาะ skill คลิกซ้าย อย่างนั้นเนี่ยปุ๊บ40,000ใช่ไหมลองเปิดนี้ปุ๊บตีติดคีย์ติดคีย์อีกมันติดคีย์อ่ะมันติดคีย์อ่ะ เนี่ยครับผมก็จะเป็นการคูณ2ไปเนาะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ skill 3ส่วน ulti นะครับผมก็เป็นแอนิเมชันเหมือนกันเนาะค่อนข้างเท่เลยอย่างเงี้ยครับผม ประมาณนี้นะครับผมเสียงมันค่อนข้างที่จะดังมากเลยนะ ก็ดูอีกทีนะกันนะ เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ulti ของลูฟี่ร่างนิกะนะครับผมก็สำหรับการ combo ตัวแน่เนี่ยไม่มีตายตัวเลยนะครับผมเพราะว่าเป็น skill ที่แบบว่าเน้นแบบว่ากดใช้ไปเรื่อยๆเนาะเป็นสำหรับคนเล่นง่ายๆนะครับผมสายฟรีที่แบบว่าลง raid ไปไม่มีตัวเคลียร์ด่านดีๆก็ตัวนี้แหละผมพูดเลยนะเคลียร์มอนเยอะสบายมากเลยเฉพาะ skill 2เนี่ยแรงนะครับผมแรงมาก skill 1ก็วงกว้างพอสมควรนะครับผม skill 3ก็เปิดแล้วก็ตีระยะไกลได้ อย่างนี้นะครับผมเป็นตัวที่ แบบว่าสายลงด่านเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบเลยนะครับผมซึ่งผมก็ใช้เป็นตัวลงแทนซงจินวูในการลงด่านเลยเนาะ แต่ถ้าใครอยากลงเร็วๆก็ซงจินวูเหมือนเดิมนะครับผมลงเร็วอยู่แล้วโอเคเราจะมาที่ตัวถัดไปเลยดีกว่านะไม่ต้อง skip หรอกนี่ ตัวละครนี้จากเรื่องเฟดนะครับผมก็ มันเป็นผู้ชาย มัน <laughs> เป็นผู้ชาย <laughs> โอเคเราเริ่มเลยดีกว่านะผม skill หนึ่งเราลองกับตัวเล็กดีกว่าจะได้เห็นนะครับผม skill หนึ่งจะเป็นอย่างนี้ <laughs> อย่างนี้นะครับผม ค่อนข้างดู damage จะรัวมากเลยนะเราลองตัวเดียวซิกี่ฮิตเอ่ย11 ฮิตนะครับผมดูมันดูรัวมากเลยเหมือนแบบ 20-30 ฮิตได้เลย <laughs> เสียแบบเสียเอฟเฟกที่ให้มาในเกมนะครับผม skill 2นะผมก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม ก็จะเป็นการกระโดดแล้วก็ นี่ ยิงอะไรวะ volley <laughs> ยิง volley นะครับผมประมาณนี้นะครับผมส่วน skill 3เนี่ยจะเป็นไฮไลท์ของตัวละครนี้เลยนะครับผมเป็นตัวที่ แบบว่าโอ้โหหลายคนเห็นปุ๊บแบบ เจอกดเจอใน raid ทีนี่รักเลยนะครับผมใครใช้ตัวนี้เจอใน raid รักเลยนะครับผม buff ตัวละครนะครับผมการ buff ตัวละครนั้นก็คือ ผมจะอธิบายมันค่อนข้างยาวโอเคเดี๋ยวผมอธิบายกันไปทีละขั้นแล้วกันเมื่อเรากด skill 3เป็นอย่างนี้นะครับผม เป็นอย่างนี้นะครับผมและสิ่งที่เราจะได้ก็คือ Attack บวก 15% cri บวก 10% เป็นระยะเวลา 14 วินาทีและให้กับทุกคนใน map นะครับผมให้กับทุกคนใน map ก็คือสมมุติเราลง raid กัน 8 คนใช่ไหมปุ๊บ แล้วเรากด skill นี้ทุกคน ทั้ง 8 เลยจะได้ buff นี้หมดเลยนะครับผมก็คือAttack 15 แล้วก็ cri อีก 10% แต่จะไม่ stack นะครับผมเผื่อบางคนหัวหมอไงแบบว่าเฮ้ย ในเมื่อมันบวก buff ขนาดนี้ เราไปกับเพื่อนกันไหม8 คนปุ๊บคนนึง boost damage ไอ้คนนึงเล่น damage อีก7 คนแม่งหยิบตัวนี้ไป boost ให้ไม่ได้นะครับผมมันไม่ stack กันนะครับผมหยิบไปตัวเดียวก็พอนะครับผมหรือว่าอย่างดีเลยนะให้ดีๆก็2ตัวฮะพอดีเลยก็คือคนนึงใช้ปุ๊บ ใช้ปุ๊บพอ buff หมดอีกคนนึงก็กดแทนและอีกคนนึงก็จะ cooldown เสร็จพอดีนะครับผม2ตัวกำลังโอเคเลยถ้าเจอ2ตัวนี้ในลง raid เนาะสบายนะครับผมส่วนต่อไปครับผม ulti เจออย่างเงี้ย ulti ให้อารมณ์เดียวกับริวโกะเลยนะผมก็คือตัวเติมเนาะ แต่ค่อนข้างที่จะดูดีกว่านะแต่ damage นี่ไม่เท่าริวโกะนะครับผม damage จะด้อยกว่าริวโกะนิดนึงนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมตัวนี้ก็จะเรียกง่ายก็คือไม่มี combo เหมือนกันแหละเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เน้น2กับ1เนาะก็เป็นอย่างนี้เนาะ มันนี้แค่นี้ปึ๊บแต่ก่อนใช้1กับ2ก็อาจจะแบบกด3แล้วกูกด E ทำไมเนี่ย อะไรครับเนี่ยกด3อย่างเงี้ยปุ๊บ แล้วก็1นะครับผม และผมเกือบลืมบอกนะผมสำหรับใครที่รำคาญแอนิเมชันพวกนี้นะผมเราสามารถปิดเอฟเฟกต์แล้วก็จะไม่ขึ้นแอนิเมชันได้เนาะ ก็อย่าลืมกันนะครับนี่ แนะนำนะตัวนี้ทุกคนต้องมีนะครับผมย้ำว่าทุกคนต้องมีเนาะเพราะว่าถ้าเป็นคนมือใหม่เอาไปเล่นเนี่ย คนหลังๆผมพูดถึงคนหลังๆแบบคนแบบผมก่อนที่ส่วนใหญ่เอาไปลง raid ก็จะใช้ซงจินวูใช่ไหมครับและคนที่เล่นมาระดับหนึ่งเนี่ยที่แบบว่ายังไม่โหดมากตัวเนี้ย คือตัวที่ผมบอกเลยว่า damage ก็ไม่ได้ดูแย่นะครับผมเป็น damage ที่ดูใช้ได้เนาะ เห็นไหมลูกหนึ่งผมก็200,000อันนี้ฟาดทีเท่าไหร่อ่ะ70,000รัวๆและมันมี skill buff ให้เพื่อนนี่แหละคือจุดเด่นเลยนะครับผมและหลายคนรักเลยอ่ะคือเจอใน raid ที่แบบโอ้ที่รักขา <laughs> อย่างนี้เลยนะครับผมโอเคนี่ก็จะเป็นการรีวิว2ตัวละครในการสั้นๆนี้นะก็ผมก็ พยายามพูดให้ถึงรายละเอียดเชิงลึกของตัวละคร2ตัวนี้แล้วเนาะก็ต่อไปนะผมก็จะเป็นการรีวิวตัวในด่านนะครับผมก็คือด่าน106ก็คือ Slime Dimension นะครับผมเราจะใส่ไปตัวเดียวโดดๆเลยนะครับโอเคไปชมกันเลยครับผมตอนจากนี้ฟังเพลงกันยาวไปเลยไป
行こうどこへ行こう。私の黒猫は喋らないままだな。パパ、明日は晴れるかな。待つのはもうやめたの。追いかけていた。もうね、戻れない。離れた手と手、擦り切れた心にも神様もきっと知らない涙。星屑のシャワー、さよならした。
口埋めつないでいて優しいの冷たいの最終上手め込んでね。どこへ行こうどこへ行こう。私の黒猫は喋らないままだな。ま本気の乗り方も教えてくれなかった。飛び出していた君は帰らない。重ねた手と手かけ違えたボタンも汚いくらいに思い出になるよ。飽きちゃったらもうね、頬張ってみたけどバイバイ。満天の空登ってく君の願いは叶ったの。掴み損ねた泡になるみたいにまた飛べないままでいるんだ。Take me with you. Take me with you. 白昼めつないでいて優しいの冷たいの最終上手寝込んでね。どこへ行こうどこへ行こう。私の黒猫は喋らないままだな。パパ明日は晴れるかの待つのはもうやめたの。追いかけていた胸戻れない。離れた手と手擦り切れた心にも神様もきっと知らない涙。星屑のシャワーさよならした。
เอาล่ะเป็นไงบ้างครับผมกับการรีวิวตัวไปเมื่อกี้นี่2ตัวละครที่ผมใส่ไปตัวเดียวก็ ขึ้นอยู่กับทุกคนแล้วกันเนาะว่ามันดีหรือเปล่าแต่สำหรับผมแนะนำให้ซื้อนะ2ตัวนี้เป็นอัปเดตมาที่ใช้ได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละเนาะก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะผมและอย่าลืมนะครับเจอกันวันศุกร์นะครับผมสำหรับ live stream 2 ทุ่มและแจกของรางวัลไม่มาอดได้นะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับผม
方も教えてくれなかった。飛び出していた君は帰らない。重ねた手と手、かけ違えたボタンの。